สวัสดีครับ ลูกอีสานชาวบ้านนะครับ จุดไฟไล่ยุงให้งัวครับ นี่ครับ ใส่ไฟแบบนี้นะครับ ไฟออกเป็นสีแดงๆนี่ครับ กันแมงกันกันยุงครับไล่ยุง ครับ แล้วก็ ใส่ ใส่กาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าว แบบ บ้านๆเฮาครับ แบบ ไทบ้านอีสานเฮานะครับ จุดไล่ยุง ก็บ่ได้จุดไกลนะครับ จุด ไกลๆแล้วก็ เดี๋ยวควันมันก็จะไปเองนะครับ ก็มีหญ้า ครับ กาบมะพร้าว นะครับ แบบวิถีไทบ้านเฮาล่ะครับ ไล่ยุงให้งัว นะครับ ค่ำแล้วก็ยังกินหญ้าอยู่นะครับ นี่ครับ เปิดไฟ เปิดไฟแบบนี้นะครับ เปิดไฟออกแดงๆ สลัวสลัวนะครับ บ่ให้มันสว่าง ไล่ยุงให้ ไล่แมง ก็บ่ค่อยมีแมงปานใดนะครับ บ่ค่อยมีแมงก็ยังไฟสว่าง ครับ ยังกินหญ้าอยู่เสยนะครับ ทุ่มสองทุ่มยังกินหญ้าเสย ครับ ไล่ยุง ครับยุงหลายครับยามมื้อคืน จุดไฟไล่ยุง กาบมะพร้าวครับ กาบมะพร้าวไผมีวิธี แบบใดก็ แบบของ ของไผแนะนำก็แนะนำมานะครับ บางคนก็เอาใบสาบเสือนะครับ ใบสาบเสือ เป็นสมุนไพร ครับ บางเที่ยก็เอาใบสาบเสือมานะครับ มาเผา ไล่ยุง ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ จุดกาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวก็เป็น จะเป็นอ่า เชื้อไฟแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ก็มีความ เป็นแบบ คล้ายๆว่า ให้ มันไหม้ได้ดีนะครับเชื้อเพลิง แล้วก็ กลิ่นของมันนะครับก็สามารถที่จะ ไล่ยุงได้ ก็บ่มีหยังหลายครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านเรา แค่นี้ก็ถือว่ากันได้นะครับ กันได้แหน่ แล้วก็เสริมไฟไฟไปนำ เสริมไฟบ่แม่นไฟสว่างนะครับ ออกเป็นสีแดง นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านแบบอีสานเรานะครับง่ายๆ อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ตามวิถีชีวิต เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนะครับเลี้ยงไก่เสริมนำ ครับปลูกผักปลูกหญ้า เฮ็ดบ่อปลาไปนะครับ ตามวิถีชาวบ้าน ค่ำแล้วมืดแล้วนะครับ ก็อยู่แบบบ้านบ้านเรา ยุงก็หลายแมงก็หลาย ครับ จุดไฟไล่ยุง เสริมไฟสีแดงเข้าไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็คือ อ่าค่ำแล้วมืดแล้วนะครับ ก็ใช้กาบมะพร้าวนี่แหละครับกาบมะพร้าว ครับไทบ้านเรานี่แหละครับกาบมะพร้าว ที่เรา ผ่าเอา อ่าแกนข้างในมันออกก็เหลือแต่กาบนะครับ ก็เอามาจุดเป็นเชื้อไฟนะครับ ไล่ยุง ใส่ใบสาบเสือ ปนเข้าไปนำใส่หญ้าเข้าไปนำนะครับ จุดไฟไล่ยุงให้วัวนะครับ ตามวิถีชาวบ้านเฮา แบบบ้านๆ ไฟนี่ก็ถือว่าไล่แมงได้นะครับ กันแมงได้นะครับ บ่ให้มันสว่างหลาย ครับ ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับลูกอีสานชาวบ้านนะครับ อยู่กับงัวกับควายนะครับ ฝากไว้แน่ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้แน่นะครับผม ฝากไว้นะครับสำหรับช่องลูกอีสานชาวบ้านนะครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ฝากไว้แน่นะครับ ถูกใจจั่งใดก็ เม้นเข้ามา อ่า ใต้คลิปได้นะครับ เม้นเข้ามา ให้คำแนะนำได้นะครับ ให้คำติชมได้นะครับ สำหรับช่องลูกอีสานชาวบ้านนะครับ วิถีชาวบ้าน ชีวิตบ้านๆ คนอีสานบ้านๆนะครับ อยู่อีสานบ้านนอกหาอยู่หากินนะครับผม ฝากไว้แน่นะครับ